เพื่อนๆดูโดนหิมะถล่ม <laughs> หิมะถล่มโอ้ยนี่คือชีวิตต่างแดนนะเพื่อนๆนะถ้าเราไม่ขุดตอนนี้นะเพื่อนๆเราเราเราจะถอยรถออกมาไม่ได้ดู <laughs> ฝรั่งน่าสงสารมากเลยอะจริงๆแล้วอะจริงๆแล้วจะมีรถมาช่วยเข็นแต่ว่าเขาคงยังมาไม่ถึงนะเพื่อนๆแต่ว่าเราไม่รู้เขาจะมาเอาหิมะลงให้เราได้หรือเปล่าเราก็เลยต้องขูดเองก่อนแล้วก็ฝรั่งก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วนะ <laughs> โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะเขาก็ไม่ให้เจ้ไปขุดเนาะเพื่อนๆเขาบอกว่าเจ้ปวดหัวเข่าไม่ต้องมาเดี๋ยวเขาทำเอง จริงๆอ่ะหิมะมันก็สวยนะเพื่อนๆเนี่ยแต่ว่ามันมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับเราเวลาเราถอยรถขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยเห็นไหมเพื่อนๆเขาก็ต้องใส่ชุดหนาๆไปน่าสงสารนะนี่คือลงประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนาขนาดนี้เลยเนาะอืมดูไม่ลงไปเจ๊ไม่ลงไปเนี่ยดูรถวิ่งรถเขาก็วิ่งช้ามากเลยเพื่อนๆกลัวรถลื่นลงมากเลยอะดูต้นไม้หนาวเพื่อนๆหนาวที่ไหนมีหิมะก็ก็คงรู้อะเนาะว่าหนาวขนาดไหนเนาะอู้นี่ก็คือวันนี้เป็นวันที่แบบตกตกมาแบบเราไม่ได้ตั้งตัวเลยอะค่ะจริงๆเจ๊ก็อยากให้ฝรั่งขุดออกไปไกลๆเลยเนาะแต่ก็สงสารเขา <laughs> ก็ไม่อยากบอกเขาเนาะเดี๋ยวเขาให้เจ๊ออกไปขุดเองไงนี่คือวิธีดันเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาออกกำลังกายเขาว่าอย่างไงโอ้หนาวสั่น นู่นคือทางที่เจ๊ต้องขับรถออกไปเนาะ ที่เราต้องขับรถออกไปถนนใหญ่ ก็เต็มไปหมดเลย โอ้ยเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆนี่ดู โอ้ย อืม จริงๆเจ๊ก็อยากเล่นหิมะนะ <laughs> แต่ตอนนี้มันดึก มันดึกมากแล้ว นู่น ดูเก้าอี้ โอ้โห สุดๆเลยอะ หนาวจริงๆหนาวจริงๆ ตกแรงมากตกแรงมากเพื่อนๆ ดูฝรั่งขุด โกยหิมะออก นี่ก็คือความเงียบสงัดของ รอบๆบ้านเจ้เนาะเพื่อนๆพร้อมกับหิมะลง อืมดู ดูความหนาของของหิมะ ลงเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอะค่ะเพื่อนๆหนามาก โดนหิมะถล่มเพื่อนๆจ๋านี่ดู นู่นดูรถนี้ คือขับเร็วมาก ขับแบบ ไม่กลัวลื่นเลยอะ นี่ เดี๋ยวให้ดูไฟเพื่อนๆนี่ก็คือไฟที่ เราไว้ประดับหน้าบ้านเนาะเวลาหิมะลงมามันก็ มันก็โรแมนติกดีอะนะเพื่อนๆแต่ว่ามันหนาวแค่นั้นเองอันนี้ไฟนี้เจ๊ซื้อมาจาก เมืองไทยเนาะนี่ ซื้อมาได้สามปีแล้วเพื่อนยังห้อยได้อยู่เลยเนาะ เพื่อนๆดูบันได อย่างหนาน่ะ ถ้าไม่ขุดออกคืนนี้นะเราจะลงกันไม่ได้เลยเพื่อนๆอันนี้ส่วนน้อยเนาะตกแค่ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่า เอ่อคืนนี้ไม่รู้จะเยอะขนาดไหนเนาะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ให้ดูวิถีชีวิตของ ใครๆก็คิดว่าสบายเนาะเพื่อนๆ <laughs> นี่คือการสัมผัสอันนี้คือฝรั่งได้โกยมาอีกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ฝรั่งได้ได้โกยหิมะมาแล้วเนาะแต่ว่าก็ตกถมมาอีกรอบนึงอะค่ะ แบบนี้มันจะอันตราย เมื่อกี้ละลายแล้วนะ หิมะละลายเสร็จแล้วก็ หิมะก็ตกลงมาอีกทีนี้เขาจะติดลบแล้วข้างล่างนี่แหละค่ะจะลื่นมากเลยเวลาเราเดินเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อ รองทงรองเท้าเนี่ยต้องเลือกดีๆเนาะ เนี่ยข้างนอกเขาก็ยังวิ่งเล่นกันอยู่เลย วัยรุ่นวิ่งเล่นหิมะกันนะคะข้างนอก หัวเราะกันเสียงดังเชียว <laughs> เอาละค่ะสิบนาทีให้หลัง มาถ่ายซ้ำอีก ขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า รถก็ยังคงวิ่งต่อไป อืม ยังไม่หยุดตกเลยเพื่อนๆจ๋าคืนนี้คงหนัก เอาละค่ะหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ก็ยังพอแบบมีทางให้ขับรถออกไปเนาะพรุ่งนี้แต่ว่า เราก็ไม่มั่นใจหรอกค่ะว่า จะออกได้หรือเปล่า พรุ่งนี้เช้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ้า นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอยู่ต่างแดนประเทศสวีเดนนะคะมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ